เซตปั๊มสำหรับสวนทุเรียน 200 ต้นนะครับ ก็ ในชุดเนี่ยส่งที่สงขลานะผมพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผม คือ สวนทุเรียน 200 ต้นเนี่ยเราแบ่งรถ 2 ครั้งนะครับ เราก็จะมีชุดแบ่งโซน 2 โซน ส่วนตัวปั๊มของเราเนี่ยมอเตอร์เราเนี่ยจะเป็นปั๊มตัว 3 แรงนะครับ เป็นของ มิซูนะครับของซูเปอร์ปั๊มผมดูซีรีส์ก่อนนี่ครับ WCM 2205 ก็ 3 แรงรุ่น single phase ไอ้รุ่น 3 เฟสนะครับ ก็เปิดครั้งนึงเนี่ยก็ได้ทีละ 200 หัวจ่ายน้ำก็คือ 100 ต้นนะครับ200 ต้นก็คุม 2 โซนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เวนจูรี่จ่ายปุ๋ย พวก กองเกษตรนะครับผม มีกองกินเซฟมาให้ 2 กระบอกนะครับ เพื่อการ flow ที่ดีขึ้นแล้วก็พวกทุ่นนะครับ ทุ่นต่างๆ ส่วนตรงเนี้ยคือโครงแพนะครับผม คือ บางหน้างานเนี่ยปั๊มเขาติดตั้ง บนฝั่งใช่ไหมครับแล้วมันต้องหย่อนท่อดูดไปลึกเนี่ย ตัวแพเนี่ยสำคัญมากนะครับผมต้องมีเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยปั๊มมันดูดลึกดูดไกลเนี่ยมันเสียประสิทธิภาพปั๊มแล้วก็ปั๊มก็อายุการใช้งานไม่ยาวนานนะครับถ้าเราเอาลงแพได้เนี่ยก็แนะนำเอาลงแพนะครับผมทำงานได้เต็มที่นะครับ รีดน้ำได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ท่อดูดของชุดเนี่ยก็จะเป็น ดูด3นะครับขยายจาก2นิ้วเป็นดูด3ฝั่งส่งนี่ก็ขยายจาก2นิ้วเป็นส่ง3นิ้วนะครับผม ตรงนี้เราก็ทำมาจัดเซตให้เลยตรงนี้คือโครงแพเราประกอบไว้ให้ละ นี่ก็มีเช็ควาล์วมีข้อนยางนะครับผมเช็ควาล์วไว้กันน้ำตีกลับมานะครับ จากฝั่งข้างบนนะผมเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นชุดในแพจะลงอยู่กลางน้ำนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชุดแบ่งโซน2โซนเนี่ยจะมีเป็น วาล์วไฟฟ้าคุมวาล์วนะครับ โดยรวมหมดทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับสวนทุเรียน200ต้นเนี่ย ก็จัดหมดนี่เลยอยู่ที่สงขลานะครับ ลูกค้าเนี่ยติดตั้งเองนะครับผมติดตั้งไม่ยากนะครับวิดีโอคอลคุยกันชั่วโมง2ชั่วโมงก็เสร็จละเรียบร้อย โอเคประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะได้สาระได้ความรู้กันไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำคัญของตัวแพด้วยนะครับจำเป็นนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ